อื้อหือ ตามมาถึงนี่ครับ ไม่โดนครับ มันหลบอยู่ตรงนี้เองครับ
ใครไม่
นะ
ใครไม่คนเนี่ย
ไหน
มีคน เตรียมไง
นี่ตีเลย ตีเลย
มีกะ
มามีสิมีได้ไง
มีนกคาบหลังหมดเลย
โอ้โห ไม่โดน ได้เสียอีกแล้ว โอ้ย
ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
ซ้าย 25 Uncle Baker 1 ซ้าย 25 ลด 50 ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
ทราบแล้ว Uncle Baker 1 147
จนได้ครับ เหนื่อยครับตัวนี้ ไซส์ครับ เอาจนได้ครับ เต็มๆครับเข้าตรงเบ้าตาพอดีครับ เอา ไซส์ เดี๋ยวนะครับ กะไซส์ครับ น่าจะ5 โลถึง6 โลครับ โอ้โห เล่นเอาหอบครับ นี่ขนาดยืดไม่ถึงนาที เล่นเอาผมหมดแรงเลย นี่ครับ ตามมาแต่เมื่อวานแล้ว จุดนี้กัดขาดรอบหนึ่ง แล้วก็ตามตื้อหลายรอบครับ เมื่อวานนี้ขาดใจครับ ก็เลยขอน้าหนุ่ย อยู่ต่ออีกคืนหนึ่งเพื่อมาล้างแค้นครับ เอาจนได้ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เราได้ ชะโดกลับมา หนึ่งตัวหลังจากที่ เมื่อวานเนี่ย มัน จัดการเหยื่อผมไปฮะไม่มีโอกาสได้วัดครับสายช็อกลีดขาดคามือครับก็เลยคาใจก็อยู่ต่ออีกหนึ่งวันแล้วก็ไปตามล้างแค้นแต่ว่าน่าจะเป็นคนละตัวตอนนี้ก็ไซส์ก็ ประมาณ5 โลครึ่งครับ5 โล 5 ขีดแต่ว่าถือว่ายังไซส์เล็กนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นไซส์ใหญ่กว่านี้ฮะแต่ว่าเอาตัวมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับตอนนี้ขอ ชำแหละขอดเกล็ดเป็นก่อนนะครับผม
ปลาโดมาแต่ไหน
เอาไป ตกอยู่แถวบางมดครับ
ใหญ่ครับ